ดอกคูณงามครับช่วงนี้
สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางจากอ่ามาจากพยัคฆ์ครับอ่าเริ่มจากบ้านหนองบัวสันตุครับ มุ่งหน้าไปทางอ่า บ้าน ดงเมืองนะครับ สองข้างทางสวยงามครับเป็นอาดอกคูณ บ้านหนองบัวสันตุ นี่ก็ป้อมตำรวจสภ.ยางสีสุราช บ้านหนองบัวสันตุนี่ก็มีบ้านหนองบัวใต้บ้านบัวสันตุ ดอกคูณงามครับช่วงนี้ นะ ร้อนเมษา ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้ง สองข้างทางก็ ต้นไม้ก็ อาจสิบ่เขียวชอุ่มปานใดครับ หลังจาก เก็บเกี่ยวการทำนาจากหน้านาแล้วก็ ไหลมาถึงหน้าแล้ง ช่วงนี้บาง คนเพิ่นก็ เริ่ม หดหน้าคาดหน้าหดหน้าแล้วครับ เตรียมรับ รอฝน ฤดูกาลหน้าฝนสิมา ผมจะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศนี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งนา บรรยากาศ บ้านนาแถว อ่า อำเภอยางสีสุราชจังหวัดมหาสารคาม ถนนสาย อ่าน่าจะเป็นถนนที่ผมแล่นอยู่นี่คือถนนเส้นจาก พยัคฆ์เส้นพยัคฆ์มา อ่า ดงเมืองน้อยครับ ไปทาง นี่คือทางพาด ทางพาดทางแยกทางพาดทางขวามือนี่ไปบ้านสว่างโนนจาน ซ้ายมือนี่ไปทางอ่า บ้านหนองบัวน้อยแถวทางตำบลขามเลียนได้บ้านสังแซงแถวทางนู้นนะครับ ลงไปเรื่อยๆก็จะเป็น ดงเมืองน้อยครับ เดี๋ยวนี้บ้านสองคนเพิ่นมักสิมาเฮ็ดอยู่ ตรงหน้าครับ เพิ่นมักอยู่ไร่อยู่นากัน นี่ก็เป็นโรงสี เอ่อ อ่า สถานที่รับซื้อเขาครับ เบิ่งหน้าสองฝั่งทางครับ ภาพอาจจะสั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าถ่ายอยู่อยู่ ถ่ายพร้อมครับรถไปพร้อมครับ นี่ก็คือซ้ายมือนี่คือโนนดงเมืองครับก่อนที่เข้าบ้าน นี่คือบ้าน ดงเมืองน้อยครับ ทางเข้าบ้าน ไปบ้านดงเมืองน้อย
จากพยัคฆ์ถึงดงเมืองน้อย จุดหมายพอดีครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ